สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนพบกับครูแก้วกนกการอีกแล้วนะคะในรายวิชานาฏศิลป์ค่ะระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หกนะคะและในวันนี้ค่ะหน่วยการเรียนรู้ที่สามเรื่องการแสดงนาฏศิลป์และละครค่ะ ค่ะสำหรับผังสาระการเรียนรู้ในเรื่องการแสดงนาฏศิลป์และละครนะคะดังที่ปรากฏบนหน้าจอเลยแต่ในวันนี้ค่ะหัวข้อที่เราจะเรียนรู้กันนั่นก็คือ ฟ้อนเล็บนั่นเองค่ะ และสำหรับมาตรฐานการเรียนรู้นะคะที่ใช้ในเรื่องนี้ก็คือมาตรฐานส สามจุดหนึ่ง นั่นเองนะคะตัวชี้วัดที่ใช้ค่ะแสดงนาฏศิลป์และละครง่ายๆค่ะ และจุดประสงค์การเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะนั่นหมายความว่าเมื่อนักเรียนได้เรียนรู้ในเรื่องนี้แล้วสิ่งที่นักเรียนจะต้องทำได้มีดังต่อไปนี้ค่ะ หนึ่งค่ะอธิบายความเป็นมาของการแสดงฟ้อนเล็บได้สองค่ะปฏิบัติท่าฟ้อนเล็บได้อย่างถูกต้องและสามค่ะชื่นชมและเห็นคุณค่าของการแสดงฟ้อนเล็บค่ะ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่บทเรียนในวันนี้นะคะครูก็มีภาพมาให้นักเรียนเดี๋ยวนักเรียนร่วมกันสังเกตภาพแล้วก็ตอบคำถามครูกันก่อนเลยนะคะ อ่านักเรียนเห็นภาพที่ปรากฏบนหน้าจอแล้วใช่ไหมคะเอ๊ะลองช่วยกันสังเกตดูสิคะว่าจากภาพเนี่ยผู้แสดงสวมใส่อะไรที่นิ้วมือคะ อ่าใช่แล้วล่ะค่ะเล็บสีทองนั่นเองเก่งมากเลยเอ๊ะแล้วเขาสวมใส่กี่นิ้วคะนักเรียน อ่านับกันใหญ่เลยยอดเยี่ยมมากค่ะแปดนิ้วนั่นเองนะคะยกเว้นนิ้วหัวแม่มือเก่งมากค่ะ เด็กๆคะมาดูกันต่อนะคะแล้วจากภาพเนี่ยนักเรียนคิดว่าเป็นการแสดงของภาคใดคะ ใช่แล้วล่ะค่ะภาคเหนือนั่นเองนะคะเอ๊ะแล้วนักเรียนทราบได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะสังเกตได้จากการแต่งกายใช่ไหมคะว่าผู้แสดงเนี่ยแต่งกายคล้ายชุดพื้นเมืองของชาวเหนือนั่นเองค่ะ ค่ะยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะคะเข้าสู่การเรียนรู้ในเรื่องฟ้อนเล็บค่ะเดี๋ยวเราจะมาช่วยกันหาคำตอบกันในขั้นตอนต่อไปนะคะ อ่านักเรียนคะ นักเรียนเห็นภาพที่ปรากฏบนหน้าจออีกแล้วใช่ไหมคะลองดูสิคะว่าการฟ้อนเนี่ยคืออะไรและมีลักษณะอย่างไรคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ การฟ้อนนะคะก็คือเป็นการแสดงนาฏศิลป์พื้นเมืองประเภทหนึ่งที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะของภาคเหนือนั่นเองค่ะ อ่าเป็นการแสดงลีลาท่ารำที่เนิบช้าอ่อนช้อยอ่อนหวานนะคะแล้วก็สะท้อนถึงลักษณะนิสัยของชาวเหนือที่มีความอ่อนหวานอ่อนโยนนุ่มนวลสอดคล้องกับสภาพท้องถิ่นและก็วิถีชีวิตนั่นเองค่ะ มาดูกันต่อค่ะนักเรียนการฟ้อนเล็บมีความเป็นมาอย่างไรไหนใครทราบบ้างคะ สุดยอดมากเลยนะคะก็คือฟ้อนเล็บนะคะหรือบางครั้งเรียกว่าฟ้อนเมืองนะคะหรือฟ้อนครัวทานนะคะมีเอกลักษณ์ในการแสดงคือผู้ฟ้อนจะต้องสวมเล็บปลอมสีทองเรียวยาวจำนวนแปดนิ้วเว้นนิ้วหัวแม่มือทั้งสองข้าง การฟ้อนเล็บนะคะเดิมมีเฉพาะในคุ้มของเจ้าหลวงหรือผู้ครองนครผู้ที่มีบทบาทสำคัญในการฟ้อนคือพระราชชายาเจ้าดารารัศมีพระราชชายาในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าทรงเป็นองค์อุปถัมภ์นั่นเองค่ะ และก็ให้เจ้านายนางกำนันฝ่ายในนะคะมีการฝึกฟ้อนเล็บกันและก็แสดงถวายรัชกาลที่เจ็ดเมื่อครั้งเสด็จประพาสหัวเมืองเหนือเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ นะคะหรือเรียกว่างานสมโภชช้างเผือกนั่นเองค่ะ มาดูกันต่อนะคะนักเรียนการฟ้อนเล็บใช้แสดงในโอกาสใดบ้างคะทราบไหมคะ ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะใช้แสดงในงานสมโภชในประเพณีสำคัญต่างๆของท้องถิ่นหรืองานต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองนั่นเองค่ะ ค่ะนักเรียนคะฟ้อนเล็บเนี่ยใช้วงดนตรีใดประกอบการแสดงและก็มีเครื่องดนตรีชนิดใดบรรเลงในวงบ้างคะ เก่งมากเลยนะคะใช้วงดนตรีพื้นเมืองภาคเหนือได้แก่วงกลองแอลนะคะเครื่องดนตรีที่ใช้ในวงได้แก่กลองแอลฉาบตะโลดโป๊ดฆ้องหม่งใหญ่ฆ้องหม่งเล็กแล้วก็ปี่แนนั่นเองค่ะมาดูกันต่อนะคะในเรื่องของลักษณะผู้แสดงและการแต่งกายนะคะนักเรียนคะฟ้อนเล็บใช้ผู้แสดงอย่างไร ใช่แล้วล่ะค่ะใช้ผู้หญิงล้วนหรือตัวนางทั้งหมดนะคะฟ้อนเล็บมีลักษณะการแต่งกายอย่างไรคะ ยอดเยี่ยมมากเลยนะคะนุ่งผ้าซิ่นมีเชิงแบบลายขวางหรือตีนจกนั่นเองนะแล้วก็สวมเสื้อแขนกระบอกผ่าหน้าติดกระดุมห่มสบายทับค่ะอ่าแล้วผมนะคะก็คือเกล้าผมมวยสูงติดดอกไม้นั่นเองนะคะแล้วก็สวมเครื่องประดับด้วยสร้อยคอต่างหูต่างๆค่ะ สวมเล็บสีทองแปดนิ้วด้วยค่ะที่เป็นเอกลักษณ์ของการแสดงเลย ค่ะนักเรียนคะและในหัวข้อต่อไปที่เราจะเรียนรู้กันนะคะก็คือจะเป็นในเรื่องของลักษณะท่าของฟ้อนเล็บนั่นเองค่ะถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเรียนรู้ท่ารำกันได้เลยค่ะ ค่ะมาถึงในเรื่องของลักษณะท่าของฟ้อนเล็บกันแล้วนะคะเรามาดูที่ท่าแรกกันเลยค่ะท่าแรกนะคะก็คือท่าออกนั่นเองนะคะวิธีการก็คือเราจะจีบมือทั้งสองส่งไปด้านหลังนะคะจีบส่งหลังให้ตึงนะคะแล้วก็วิ่งซอยเท้าออกมานะจากนั้นค่ะเราจะหันหน้าไปทางขวามือแล้วก็ถอนเท้าขวาประเท้าซ้ายขึ้นค่ะจากนั้นเข้าสู่ท่าที่สองค่ะก็คือท่าบิดบัวบานนะคะก็คือจะต้องเอาจีบทั้งสองมือค่ะส่งมาวาดมาด้านหน้าแล้วก็ให้ข้อมือชิดติดกันก้าวเท้า ก้าวเท้าซ้ายนะคะไขว้ลงแล้วก็ย่ำตามจังหวะค่ะพร้อมกับบิดมือออกด้วยนะคะมือที่จีบก็ค่อยๆปล่อยเป็นตั้งวงมือขวา นะย่ำตามจังหวะสอง ย่ำสามเคล้ามือไปนะคะบิดบัวบานไปสี่ บิดตามจังหวะนะคะในขณะที่ย่ำให้เด็กๆย่ำแล้วค่อยๆหันไปทางด้านซ้ายแล้วจะเข้าสู่ท่าถัดมาค่ะก็คือท่าที่สามจะเป็นท่ากังหันล่อนนะคะ โดยที่เราจะบิดบัวบานกลับมาหันมาทางด้านขวามือเหมือนเดิมแล้วจากนั้นค่ะท่ากังหันล่อนนะคะย่ำปุ๊บแขนต้องตึงทั้งสองข้างมือขวาจีบนะคะหงายตึงระดับไหล่มือซ้ายก็จะตั้งวงนะคะย่ำไปตามจังหวะหันไปทางซ้ายเช่นเดิมค่ะเมื่อหันมาทางซ้ายปุ๊บเช่นเดิมเลยค่ะก็ท่ากังหันล่อน เปลี่ยนมาเป็นจีบหงายมือซ้ายมือขวาตั้งวงแขนตึงระดับไหล่นะคะย่ำเท้าตามจังหวะเอียงศีรษะทางด้านนอกตลอดนะเมื่อหันกลับมาทางด้านขวามือเช่นเดิมแล้วเข้าสู่ท่าที่สี่ค่ะก็คือท่าเรียงหมอนหรือพิสมัยเรียงหมอนนะคะปล่อยมือที่จีบเป็นวงหงายแล้วก็พลิกมือขึ้นเป็นตั้งวงค่ะ นะมือซ้ายจะต้องงอแขนย่ำมานะคะย่ำมาอยู่กับที่ก่อนนะคะไม่ได้ย่ำหันไปนะลูกนะค่อยๆย่ำจากนั้นค่ะเข้าสู่ท่าที่ห้าก็คือเป็นจีบสั้นนะคะท่าจีบหงายข้างลำตัวนั่นเองหยิบจีบทั้งสองมือแล้วก็พลิกหงายขึ้น นะแล้วก็ค่อยๆหมุนลงไปตามจังหวะค่ะย่ำหมุนลงเดินลงนะคะแล้วหมุนไปด้านหลังนะคะ ค่ะเมื่อหมุนจากท่าที่ห้านะคะกลับมาสู่หน้าตรงแล้วนะคะจากนั้นค่ะจะเข้าสู่ท่าที่หกนั่นก็คือท่าสอดสร้อยมาลานะคะโดยที่มือตั้งวงจะต้องเป็นมือในค่ะ ค่อยๆเดินย่ำตามจังหวะนะคะมือตั้งวงมือในนะเดินย่ำตามจังหวะเดินขึ้นมาค่ะเดินแถวขึ้นมาจากนั้นค่ะท่าที่เจ็ดนะคะยังอยู่ในท่าสอดสร้อยมาลาอยู่แต่ว่าเราจะเดินแถววนลงไปเป็นน้ำพุนะคะใครอยู่ฝั่งขวาก็วนลงขวาใครอยู่ฝั่งซ้ายก็วนลงซ้ายตามจังหวะค่ะ เมื่อหมุนจากท่าที่เจ็ดมาแล้วนะคะเราจะเข้าสู่ท่าที่แปดค่ะนั่นก็คือจะต้องหยิบจีบทั้งสองข้างเข้าหากันแล้วก็ชูจีบมือในสูงนะคะแล้วค่อยๆเดินตามแถวขึ้นมาหน้าตรงนะคะ เดินตามแถวขึ้นมาก่อนนะคะตามจังหวะจากนั้นเมื่อมาถึงหน้าตรงปุ๊บนะคะเข้าสู่ท่าที่เก้าเราจะปรับมือให้เป็นจีบ จีบนะคะระดับไหล่นะคะก็คือจีบกลางนั่นเองนะระดับไหล่แล้วก็แปลแถวนะคะอันนี้ก็ตามความเหมาะสมของนักเรียนเลยแปลแถวตามจังหวะนะจากนั้นค่ะท่าที่สิบนะคะก็คือจะส่งจีบไปข้างหลังทั้งสองมือแล้ววางกระทุ้งเท้าขวาถ้าวางขวาปุ๊บให้เอียงศีรษะทางด้านขวา วางซ้ายเอียงซ้ายถอยหลังลงตรงๆนะคะตามจังหวะค่ะ ถอยตรงนะ จากนั้นค่ะเข้าสู่ท่าที่สิบเอ็ดนะคะก็คือวาดจีบขึ้นมาเป็นตั้งวงนะคะด้านหน้าแล้วก็ย่ำเท้าตามจังหวะเดินขึ้นมาค่ะตรงๆนะคะศีรษะตั้งตรงไม่ต้องเอียงนะคะย่ำตามจังหวะเลย ค่ะเข้าสู่ท่าที่สิบสองนะคะก็คือจะเป็นท่าบัวบานค่ะเราจะหันไปทางขวามือก่อนแล้วก็หยิบจีบขึ้นปล่อยออกเป็นบัวบานย่ำตามจังหวะค่ะ ค่อยๆหันไปทางซ้ายมือนะคะเมื่อหันไปทางซ้ายค่ะจะส่งมือบัวบานค่ะแทงวงลงไปด้านหลังเป็นท่ายูงฟ้อนหางนั่นก็คือท่าที่สิบสามนั่นเองนะย่ำตามจังหวะค่ะ อ่า ย่ำตามจังหวะเมื่อหมดจังหวะปุ๊บนะคะเข้าสู่ท่าที่สิบสี่ค่ะเราจะถอนเท้า ขวาลงแล้วประซ้ายเหมือนท่าแรกเลยนะแล้วก็ก้าวลงตรงๆ ท่าบิดบัวบานย่ำตามจังหวะค่ะ อ่าย่ำตามจังหวะไปนะคะ ค่ะ ต่อไปค่ะ เข้าสู่ท่าที่ สิบห้า นะคะ อันนี้ก็คือเราสามารถปรับเป็นแถวใดๆก็ได้นะ หรือจะปรับเป็นแถวเฉียงก็ได้นะคะ เมื่อปรับแถวตามจังหวะไปแล้วนะคะ สุดท้ายค่ะ ท่าที่ สิบหก จะเป็นท่าจบนะคะ ก็จะหยิบจีบทั้งสองข้าง แล้วหงายขึ้น ย่ำตามจังหวะค่อยๆเข้าสู่หลังเวที ค่ะหลังจากที่นักเรียนนะคะได้เรียนรู้ในเรื่องของลักษณะท่ารำของฟ้อนเล็บไปแล้วนะคะ เพื่อความชัดเจนมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้นะคะครูก็มีคลิปการสาธิตการแสดงท่าฟ้อนเล็บมาให้นักเรียนได้ชมกันด้วยค่ะ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันได้เลยค่ะ
ฟ้อนเล็บ
จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิปการแสดงท่าฟ้อนเล็บเป็นยังไงกันบ้างคะนักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นแล้วนะคะซึ่งถ้านักเรียนไม่เข้าใจในท่าใดก็สามารถย้อนชมได้ทุกเมื่อเลยนะคะค่ะมาดูกันต่อนะคะมาถึงช่วงของคำถามพัฒนาการคิดแล้วนะคะเด็กๆในวันนี้นะคะครูก็มีคำถามมาถามนักเรียนค่ะมาดูกันที่คำถามแรกค่ะ ฟ้อนเล็บเป็นการแสดงพื้นเมืองของภาคใด ฟ้อนเล็บเป็นการแสดงพื้นเมืองของภาคใดคะ ใช่แล้วล่ะค่ะภาคเหนือนั่นเองยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ คำถามถัดมานะคะเด็กๆตั้งสติให้ดีเลยนะ การแสดงท่าฟ้อนเล็บมีลักษณะอย่างไรการแสดงท่าฟ้อนเล็บมีลักษณะอย่างไรคะนับหนึ่ง สอง สามเก่งมากค่ะอ่อนช้อยอ่อนหวานแล้วก็นุ่มนวลนั่นเองนะคะสำหรับคำถามของครูยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะตั้งสติให้ดีแล้วมาดูคำถามถัดมากันค่ะ วงดนตรีใดที่ใช้บรรเลงประกอบการแสดงฟ้อนเล็บวงดนตรีใดที่ใช้บรรเลงประกอบการแสดงฟ้อนเล็บคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก แค่แดนยอดเยี่ยมมากค่ะคำตอบก็คือวงกลองแอลนั่นเองนะคะมาเด็กๆคำถามของครูข้อถัดมานะคะ การแสดงฟ้อนเล็บควรนำไปใช้แสดงในโอกาสใดบ้างการแสดงฟ้อนเล็บควรนำไปใช้ในโอกาสใดบ้าง นับหนึ่ง สอง สามเก่งมากค่ะคำตอบก็คือสามารถนำไปใช้ในงานต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองแล้วก็งานรื่นเริงหรืองานประเพณีต่างๆได้นะคะ มาถึงช่วงของกิจกรรมคิดวิเคราะห์กันแล้วนะคะเด็กๆในวันนี้ค่ะครูจะให้นักเรียนร่วมกันวิเคราะห์สรุปรูปแบบและลักษณะของการแสดงฟ้อนเล็บนะคะ อ่านักเรียนเห็นแผนภาพความคิดที่ปรากฏบนหน้าจอแล้วใช่ไหมคะนักเรียนก็ลองสรุปมานะคะว่าฟ้อนเล็บเนี่ยมีลักษณะการแสดงอย่างไรอุปกรณ์ที่ใช้อะไรดนตรีที่ใช้อะไรนะคะลักษณะท่ารำเป็นอย่างไรแล้วก็โอกาสที่ใช้ในการแสดงครูให้เวลานักเรียนสักครู่นะคะถ้าพร้อมแล้วลงมือคิดวิเคราะห์กันได้เลยค่ะ หมดเวลาแล้วนะคะเด็กๆโอ้โหหลายคนนะคะตั้งใจคิดวิเคราะห์กันอย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวทีนี้เดี๋ยวเรามาดูแนวคำตอบกันนะคะว่าสิ่งที่นักเรียนวิเคราะห์มาจะตรงกับแนวคำตอบของครูหรือเปล่ามาดูกันค่ะ ลักษณะการแสดงนะคะของฟ้อนเล็บก็คือเป็นการแสดงพื้นเมืองของภาคเหนือนั่นเองค่ะอุปกรณ์ที่ใช้นะคะก็คือเล็บสีทองจำนวนแปดอันนะคะดนตรีที่ใช้ประกอบการแสดงนะคะก็คือใช้วงกลองแอลมีเครื่องดนตรีได้แก่กลองแอลกลองตะโลดโป๊ดฉาบฆ้องโหม่งใหญ่ฆ้องโหม่งเล็กและก็ปี่แนนั่นเองนะคะลักษณะของท่ารำค่ะก็คือเป็นการนำท่ารำต่างๆในการแสดงนาฏศิลป์ไทยมาดัดแปลงให้เป็นท่ารำที่อ่อนช้อยสวยงามตามจังหวะของทำนองดนตรีค่ะและสุดท้ายค่ะโอกาสในการแสดงค่ะก็คืองานต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองงานรื่นเริงหรืองานประเพณีต่างๆนั่นเองค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปความรู้ความเข้าใจกันค่ะ การแสดงฟ้อนเล็บนะคะเป็นการแสดงพื้นเมืองของภาคเหนือแล้วก็เครื่องดนตรีที่ใช้ค่ะก็คือได้แก่วงกลองแอลนะคะประกอบด้วยกลองแอลกลองตะลดโป๊ดฉาบฆ้องโหม่งใหญ่ฆ้องโหม่งเล็กแล้วก็ปี่แนนะคะมีจังหวะทำนองเนิบช้าอ่อนหวานผู้แสดงนะคะและก็การแต่งกายก็คือผู้แสดงเป็นผู้หญิงล้วนนะคะการแต่งกายก็คือนุ่งสิ้นลายขวางหรือตีนจกสวมเสื้อแขนกระบอกผ่าหน้าติดกระดุมห่มสบายทับผมก็เกล้ามวยสูงแล้วก็ติดดอกไม้แล้วก็สวมเครื่องประดับแล้วก็เล็บสีทองนั่นเองค่ะ และสำหรับภาระงานชิ้นงานในวันนี้นะคะครูจะให้นักเรียนนะคะแบ่งกลุ่มออกเป็นกลุ่มละ หกถึงแปด คนหรือ สามถึงสี่ คู่นั่นเองนะคะจากนั้นค่ะฝึกปฏิบัติท่ารำฟ้อนเล็บให้ถูกต้องอ่อนช้อยสวยงามแล้วก็ต้องพร้อมเพรียงกันด้วยนะจากนั้นนักเรียนก็บันทึกผลนะคะลงในแบบบันทึกดังที่ปรากฏบนหน้าจอนี้ค่ะ อ่าโดยครูมีเกณฑ์ในการประเมินการปฏิบัติดังต่อไปนี้นะคะ และนี่ก็คือเกณฑ์การประเมินการปฏิบัติท่าฟ้อนเล็บของนักเรียนนะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วขอเชิญนักเรียนฝึกปฏิบัติท่าฟ้อนเล็บกันได้เลยค่ะ โอ้โหครูแอบเห็นแต่ละกลุ่มนะคะสุดยอดมากเลยเดี๋ยวครูจะรอดูตอนนักเรียนนำเสนอนะคะแต่ก่อนที่เราจะนำเสนอค่ะเด็กๆเดี๋ยวเรามาช่วยกันสรุปหลักการหลังการปฏิบัติกิจกรรมกันค่ะ การแสดงฟ้อนเล็บนะคะเป็นการแสดงพื้นเมืองของภาคเหนือมีท่ารำที่อ่อนช้อยอ่อนหวานสวยงามและมีเอกลักษณ์เฉพาะของการแสดงคือผู้แสดงจะต้องสวมเล็บสีทองในการแสดงนั่นเองค่ะค่ะหลังจากที่นักเรียนนะคะได้เรียนรู้ในเรื่องของความเป็นมาของฟ้อนเล็บไปแล้วแล้วก็ได้ลองปฏิบัติท่ารำฟ้อนเล็บกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะครูจะให้นักเรียนแต่ละกลุ่มค่ะนำเสนอการแสดงท่ารำฟ้อนเล็บของกลุ่มตนเองนะคะโดยเพื่อนและครูค่ะจะร่วมกันประเมินผลแล้วก็ตรวจสอบความถูกต้องอีกทั้งยังจะให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมอีกด้วยนะคะจากนั้นนักเรียนก็สามารถประเมินความพึงพอใจในผลงานของตนเองเพื่อหาแนวทางในการพัฒนาผลงานของตนเองให้ดียิ่งขึ้นต่อไปได้อีกด้วยนะคะถ้านักเรียนพร้อมแล้วขอเชิญนักเรียนแต่ละกลุ่มนำเสนอการแสดงท่ารำฟ้อนเล็บของกลุ่มตนเองได้เลยค่ะ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะคะแต่ละกลุ่มนะคะแสดงท่ารำได้อย่างอ่อนช้อยสวยงามและก็พร้อมเพรียงกันมากที่สำคัญค่ะมีการแปรแถวที่ครูรู้สึกว่าสวยงามแล้วก็เป็นที่น่าประทับใจมากเลยทีเดียวค่ะเด็กๆคะแล้ววันนี้ครูก็มีตัวอย่างผลงานของเพื่อนนักเรียนมาให้ได้ดูกันด้วยนะคะ และนี่ก็คือตัวอย่างผลงานของเพื่อนนักเรียนนะคะแบบบันทึกผลการปฏิบัติการแสดงฟ้อนเล็บนะคะรายการดังต่อไปนี้นะคะเรื่องของความถูกต้องของท่ารำผลการปฏิบัติค่ะเพื่อนก็ทำได้ดีทั้งกลุ่มเลยนะคะความถูกต้องของจังหวะในการรำปฏิบัติได้ดีเช่นเดียวกันความสวยงามของลีลาท่ารำก็ผลการปฏิบัติดีเช่นเดียวกันนะคะและสุดท้ายค่ะความพร้อมเพรียงในการรำนะคะผลการปฏิบัติก็ดีแน่นอนเลยนะคะยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ มาถึงช่วงของกิจกรรมชวนคิดชวนตอบกันแล้วนะคะหลังจากที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปนะคะในเรื่องของฟ้อนเล็บนะคะเพื่อเป็นการวัดความเข้าใจในสิ่งที่เรียนไปนะวันนี้ครูก็มีคำถามมาถามนักเรียนค่ะเรามาดูกันที่คำถามแรกกันค่ะ การแสดงฟ้อนเล็บสะท้อนให้เห็นถึงอุปนิสัยของชาวเหนือในข้อใดการแสดงฟ้อนเล็บสะท้อนให้เห็นถึงอุปนิสัยของชาวเหนือในข้อใดมีตัวเลือกค่ะ หนึ่ง ความเข้มแข็งห้าวหาญ สอง ความอ่อนหวานเศร้าโศก สาม ความอ่อนโยนอ่อนหวานหรือ สี่ ความกล้าหาญเด็ดเดี่ยวข้อใดถูกต้องคะ นับ หนึ่ง สอง สาม เก่งมากค่ะคำตอบก็คือความอ่อนหวานอ่อนโยนนั่นเองนะคะยอดเยี่ยมมากเลยค่ะสำหรับใครที่ยังตอบไม่ถูกตั้งสติให้ดีแล้วมาดูคำถามถัดมากันค่ะการฟ้อนเล็บมีเอกลักษณ์สำคัญในการแสดงอย่างไรการฟ้อนเล็บมีเอกลักษณ์สำคัญในการแสดงอย่างไร หนึ่ง ประดับศีรษะด้วยอุบะดอกไม้ สอง สวมเล็บทองเหลืองทั้งแปดนิ้ว สาม สวมเสื้อแขนยาวหรือ สี่ นุ่งผ้าสิ้นลายไทยข้อไหนถูกคะนับ หนึ่ง สอง สาม สุดยอดมากค่ะคำตอบที่ถูกก็คือสวมเล็บทองเหลืองทั้งแปดนิ้วนั่นเองค่ะ มาถึงคำถามสุดท้ายกันแล้วนะคะเด็กๆเครื่องดนตรีในข้อใดไม่เกี่ยวข้องกับการแสดงฟ้อนเล็บ เครื่องดนตรีในข้อใดไม่เกี่ยวข้องกับการแสดงฟ้อนเล็บคะ หนึ่ง ฉาบ สอง ปี่ชวา สาม กองตะลดโป๊ด สี่ กลองแอลข้อไหนไม่เกี่ยวข้องคะ ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก แท้แดนยอดเยี่ยมมากค่ะคำตอบก็คือปี่ชวานั่นเองนะคะไม่เกี่ยวข้องอะไรเลยกับฟ้อนเล็บนะยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับในเรื่องของประวัติแล้วก็ท่ารำของฟ้อนเล็บไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะครูหวังว่านักเรียนจะนำความรู้ที่ได้รับในวันนี้ไปต่อยอดในเรื่องของท่ารำทางนาฏศิลป์ให้เกิดประโยชน์อย่างถูกต้องนะคะแล้วก็ต้องมีความเหมาะสมด้วยและอย่าให้ความรู้อยู่แค่เพียงในห้องเรียนเท่านั้นนะคะนักเรียนสามารถจัดทำคลิปวิดีโอของกลุ่มตนเองนะคะในเรื่องของการแสดงท่ารำฟ้อนเล็บนะคะนำไปโพสต์ลงในสื่อโซเชียลมีเดียต่างๆได้ไม่ว่าจะเป็น Line YouTube Instagram TikTok ก็ได้นะคะ เพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้ แล้วก็สร้างความบันเทิงให้กับผู้ที่ได้พบเห็นนะคะ พบกับครูแก้วกนกการได้ใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ